เอาละครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map สร้างและตกปลานะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 23 มกราคมนะครับทุกคนเหมือนเช่นเคยนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำคลิปแจกปลา 5 ดาวกันนะครับและใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับทุกคนแต่เงื่อนไขก็ยังเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราทวนเงื่อนไขกันก่อนว่าผมเนี่ยจะแจกปลา 5 ดาวให้กับเพื่อนๆในเกมนะครับทุกคนถ้าสูงกว่า 1M หรือ 1 ล้านเนี่ยผมจะไม่แจกนะครับ ถ้าต่ำกว่า 1M หรือ 1 ล้านผมจะแจกปลาให้ 2 ตัวนะครับทุกคนเป็นปลาระดับ 5 ดาวนะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแมปที่เราเข้าอยู่นี้เนี่ยมันมีคนที่ต่ำกว่า 1M หรือ 1 ล้านหรือเปล่านะ เจอถึง 2 คนนะครับทุกคนเนาะ คนนี้นะครับคนนี้เนี่ยอยู่ที่ 100,000 นะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราให้ปลาฉลามนะครับทุกคนอ่ะ ปลาฉลาม 1 ตัวนะครับทุกคนมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เป็น ปลาหมึกนะครับทุกคนเป็นปลาหมึกเรืองแสงเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคน ผมหวังว่าที่ผมแจกนี้ก็คือให้เขาเนี่ยไปใส่ในตู้นะ แล้วก็เราเนี่ยก็จะสามารถ ไปเก็บเงินจากในตู้นั่นได้เองเนาะไม่เป็นไร ตอนนี้เนี่ยเขาขอบคุณนะโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราพิมพ์บอกเขาหน่อยกันแล้วกันนะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับไป การที่เรา จะเก็บเงินจากตู้ก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการเอาปลาทั้งหมดเนี่ย หรือปลาที่เราอยากจะใส่ในตู้ปลานะมันจะมีค่าเงินขึ้นอยู่เนาะตามนี้เลย แล้วก็เราก็ ใส่เข้าไปเสร็จใช่ป่ะมันก็จะมีเวลานะครับทุกคนแล้วก็ สามารถไปรับเงินได้จากตรงนี้เลยนะถ้าคนไม่รู้นะทุกคนผมว่าทุกคนรู้แหละนะ ทุกคนรู้แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราดูคนนี้อยู่ไหนเนี่ย คนนี้อยู่ไหน ไปไหนนี่อ๋อโอเค คนนี้มา เดี๋ยวเราให้ปลาฉลาม1ตัวนะครับทุกคน อ่ะให้ปลาฉลามไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราให้ปลากระทงอีก1ตัวนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกเขาหน่อยหนึ่งว่าเรียบร้อยนะครับโอเคไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอให้เล่นกันสนุกสนุกนะครับทุกคนเนาะ สำหรับคนอื่น ผมไม่ให้นะครับทุกคน เพราะว่าเขามีเงินเยอะแล้วนะ นี่ทำไมมีอยู่แค่ นี่ เดี๋ยว ทำไมเขา เอาปลามาใส่สิ คนนี้ให้ปลาไปแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกันนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาเอาปลาออกก่อนนะครับแล้วก็เห็นไหมเขาจะทำการ ใส่ปลาเข้าไปในตู้เห็นปะล่ะ น้องคนนี้เล่นเป็นนะครับทุกคนแล้วก็เขาเนี่ยก็จะเอา ปลาระดับ5ดาวเนี่ยไปใส่ในตู้เห็นปะล่ะแล้วก็เงินก็จะขึ้นมาเนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับแมปนี้ก็ไม่มีใครที่ว่าจะแจกแล้วนะครับทุกคนไม่ตรงตามเงื่อนไขเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนแมปนะครับแล้วก็ไปสุ่มกันข้างหน้านะครับว่าจะเจอคนที่น้อยกว่า 1M หรือ1ล้านนะครับทุกคน โอเคตอนนี้เรามาเข้าแมปใหม่แล้วนะครับทุกคนเนาะ โอเคในแมปนี้มีถึง2คนเช่นกันนะครับเนาะ น้องเขามีเงินอยู่ 55,000 กับ 15,000 นะครับทุกคนเดี๋ยวเราตามหาน้องก่อนนะครับว่า น้องเขานี่อยู่ตรงไหนบ้างอ่ะคนนี้เจอแล้วนะครับ 55,000 เนาะ ชื่อตรงกันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาปลา5ดาวเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาเป็นปลากระเบนนะครับทุกคน ให้ปลากระเบน1ตัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เป็นปลาเรืองแสงนะครับเป็นตัวนี้เลย ค่อนข้างที่จะสีสวยง่ายมากนะ ให้ไปเลย โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยตอนนี้คือเราแจกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตามหาคนที่ 15,000นะครับทุกคน น่าจะอันนี้ไม่ใช่อันนี้อะไรเนี่ยมาใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อนี่โอ้โหมีเงินเยอะคนนี้มีเงินเยอะไม่แจกนะครับทุกคน คนนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เนาะดูการที่เขาทำเรือนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะแจกเป็น ปลาฉลาม1ตัวนะครับทุกคนเอา ไปไหนแล้ว อ๋อน่าจะไปซื้อบล็อกนะครับทุกคน เดี๋ยวรอเขามาก่อนกันแล้วกันนะ เขาน่าจะไปซื้อของหรือไปขายของนั่นแหละ เดี๋ยวน้องก็คงกลับมานะครับทุกคนเนาะ ผมลืมบอกไปนะครับทุกคนว่าผมเนี่ย ได้สต็อกปลาระดับ5ดาวเนี่ยถึง30ตัวเลยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็แจกไปแค่6ตัวนะครับ อ่ะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วนี่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เลยแหละ ผู้เล่นใหม่สดๆร้อนๆก็เดี๋ยวเอาเป็นปลาฉลามให้นะครับทุกคนอ่ะ ให้น้องนี่ไปใส่เลยนะครับให้เขาเนี่ยไปใส่ในตู้ปลานะครับ ดูว่าเขาจะยังไง น่าจะนานอยู่เพราะว่าเขาน่าจะโหลดเพิ่งโหลดเข้ามานะ อ่ะไปไหนแล้ว โอเค ออกจากเกมไปแล้วนะครับทุกคนอ่ะถือซะว่าไม่มีโชคนะครับไม่มีโชคหรือเขาแค่อาจจะเข้ามาดูว่าเล่นยังไงอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเป็นแมปกันต่อนะครับทุกคนมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนอันนี้ผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนผมยังไม่ทันออกไปถึงไหนเลยนะครับมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเอา โอเค เขาน่าจะมาลองทดลองเล่นแน่นอนเนี่ย ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเคเดี๋ยวดูอีกทีว่า เขาจะเล่นหรือเปล่านะ ฮะ เดี๋ยวเราให้อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไม่เอาสิ ไม่เอาเราจะมาทำการแจกปลา นายจะมาแจกให้ฉันทำไมเนี่ยนายเอาไปขายสิแล้วก็มา เอานี้ด้วยเอานี่ไปนี่ไป เอานี่ไปเอานี่ไปเพื่อนมา เพื่อนเอาไป เอาดิ อ่ะโอเค เราจะทำการ จบจากคลิปนี้สักทีโอเคคนนี้เราแจกไปแล้วนะครับ2ตัวนะครับทุกคนโอเคเหมือนจะเป็นแมปเดิมนะเนี่ยคนเดิมเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไรสุ่มไปก่อน อ่ะโอเคตอนนี้เราก็ได้มาแมปใหม่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็มาดูยอดเงินนี่ผมได้แจกถึง3คนเลยนะ ส่วนในแมปนี้มีอยู่แค่4คนนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราทำการแจกปลาระดับ5ดาวนะครับ ไล่ไปเลยคนนี้มียอดเงินน้อยที่สุดอ่ะ เดี๋ยวเราให้ปลานะครับเป็นปลาฉลาม ไม่เอาอ่ะเอาดิเอาไปเถอะ อยากให้ อ่ะคนนี้ไม่เอาจริงเหรอ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง โอเคไม่เอานะครับไม่เป็นไรเขาคงแบบว่าอยาก พัฒนาตัวเองนั่นเองเนาะอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาคนนี้เดี๋ยวอ๋อออกแพไปแล้ว โอเค มา มาแจกปลากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแจกปลาเนาะ อันนี้คนไหนเนี่ยมาก่อนดิ ผมเริ่มงงเลย โอเคคนนี้อยากได้นะครับให้ไปเลย โอเคคนนี้ได้ไปแล้วนะครับทุกคนมา ให้อีกตัวหนึ่งเนาะ โอเค ได้แล้วนะคนนี้ได้แล้วนะโอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้อีกคนนึง โอเค โอเคครับเรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราให้คนนี้ อีกหนึ่งเนาะเดี๋ยว โอเคน่าจะแจกถูกนะน่าจะแจกถูก น่าจะแจกถูกเนาะโอเค น่าจะแจกกันถูกนะรู้สึกว่าได้แจกกันถูกนะครับทุกคนเนาะถือซะว่าไม่มีการผิดพลาดนะ มีแต่คนนี้เนาะที่เขาไม่เอา เขาอาจจะแบบอยากพัฒนาตัวเองอย่างนั้นนะ ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาพัฒนาไปเองเนาะเดี๋ยวเราจะลองอีกทีนึงนะครับเป็นปลาฉลามเนาะ จะทำการแจกดูว่าเขาเนี่ยจะให้หรือเปล่าถ้าไม่ให้ผมอันนี้ไปเลยโอเครับอยู่นี่หว่า เอาไปอีกดิเพื่อนเอาไป เอาไปเพื่อนเอาไปเดี๋ยวก่อนเพื่อนอย่าไปขายนะขอร้อง ปลา5ดาวนี่เดี๋ยวเอาไปเถอะ อยากให้อ่ะ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ ถือซะว่าเราทำการแจกครบนะครับทุกคน อ่ะโอเค ตอนนี้เป็นแมปใหม่นะครับทุกคนเนาะก็มีคนเดียวนะครับ แต่คนนี้ค่อนข้างที่จะน้อยมาก เดี๋ยวไปดูก่อนซิว่าทำไมถึงน้อยขนาดนี้ มีแค่ 81 เหรียญนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าทำไมเขาถึงมีแค่ 81 เหรียญนะครับ ไปดูก่อนอ่ะคนนี้นี่หว่า คนนี้นี่ใช่ไหม น่าจะไปล่องแพหรือเปล่าทำไมบั๊กอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน ปลาหายหมดนะครับทุกคน เกมบั๊กแน่ ผมแจกกับคนนี้ไม่ได้ แต่ผมจะขอบวชเป็นเพื่อนดูว่าเขาจะบวชเป็นเพื่อนหรือเปล่านะ ถ้าเขาบวชเป็นเพื่อนก็จะเข้ามาเล่นเนาะทุกคนมา บวชเป็นเพื่อนหน่อย เดี๋ยวโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้ามาแบบนี้นะครับทุกคนนะ นี่คือสังเกตว่าผมเนี่ยไม่สามารถ เปิดปลาได้เลยนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับทุกคน เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนะครับทุกคนนะ ว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปิดให้ปลากับน้องๆได้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะทำการแจกปลานะครับทุกคน ปลากระเบนนะครับ เป็นปลากระเบนเลยให้กับน้องคนนี้นะครับ รับไปเถอะรับไปเถอะอยากให้รับไปเถอะปลาเยอะปลาเยอะอยากแจก อ่ะเอาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เป็นปลากระทงอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน อ่ะเป็นปลากระทงอีกหนึ่งตัว รับไปเนาะ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการ ไปแจกปลาโอ้โหคนนี้โคตรจะน้อยเลยนะ น้อยมากน้อยมากอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะใส่ปลาตัวนี้นะครับทุกคนมา เอาเพื่อนมาจอดไว้ก่อนเพื่อนจอดไว้ให้ปลากระทงปลาระดับ5ดาวนะครับเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น ปลานี้เลยโอเค เอาไป เอาไปเลยครับโอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับในแมปนี้รู้สึกว่าจะแจกปลาครบละนะครับทุกคน ให้น้องๆนี่เอาไปใส่ในตู้ปลานะครับพยายามใส่ในตู้ปลาดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปขายเนี่ย มันจะไม่สามารถทำกำไรนี่ไง น้องเขาเล่นเป็นอยู่น้องเขามาใส่ปลาเนาะ ก็คือเราเนี่ยเอาไปขายเนี่ยมันจะทำกำไรไม่ได้ต่อเนื่องนั่นเองเนาะ แต่ถ้าใครอยากขายก็ขายได้นะไม่เป็นไรก็ ค่อยไปตกใหม่แต่ในการตกนี่บอกเลยนะครับเงื่อนไขมันค่อนข้างยากมากเนาะ เราเนี่ยจะต้องซื้อตะข่ายระดับ5ดาวอ่ะไอตัวที่สำหรับจับปลา5ดาวอ่ะนะมันค่อนข้างที่จะสุ่มขายยากมากนะ ที่ผมเล่นมาผมได้แค่อันเดียวเองนะแต่ผมก็ซื้ออย่างอื่นเสริมไง โอเคผมต้องทำการสุ่มแบบว่า เข้ามาใน แมปของเขาเลยนะ เพราะว่าถ้าเราสุ่มอย่างนั้นมันค่อนข้างที่จะ ยากมากนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะหาเจอยากมาก คนนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราแจกปลากันรัวๆเลยนาทีนี้ เป็นปลากระทง1ตัวนะครับมา ทำการแจกเลย โอเคแล้วก็มาเดี๋ยวเราปลานี้ให้อีก1ตัว โอเคเดี๋ยว เรียบร้อยนะครับทุกคน โอเคคนนี้มาโอเคแจกเลย เป็นปลา1ตัวนะ เดี๋ยวเอาไปก่อน โอเค แล้ว อันนี้อีก1ตัวนะครับทุกคนมา โอเคเรียบร้อยนะครับมา นี่ครับมานี่ครับทุกคนมา อยากได้ใช่ไหมไป คนนี้ก็ยอดน้อยนะยอดน้อย ก็อีก1ตัว เป็นตัวนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือปลาอยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวจะเหลืออีกแค่คนเดียวใช่ปะ เป็นนี่นะ24เดี๋ยว24ไปไหนละโอเค เหมือนคนจะเข้ามาใหม่เยอะแยะนะแต่ว่า เราไม่มีสต็อกแล้วนะคนนี้นะครับคนนี้โอเค เดี๋ยวเราให้ปลาอีก2ตัวนะครับแล้วก็เราก็จะจบคลิปละนะ โอเคให้อีกตัวหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน เราทำการแจกปลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสต็อกปลากันอีกทีก็ตอนนี้คือปลาระดับ5ดาวในคลัง ไม่มีเหลือเลยสักตัวเลยนะที่เหลือก็จะเหลืออยู่4ดาว3ดาวอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะทำการไปขายปลาพวกนี้นะครับระดับ4ดาวเราไปขายเลย ตอนนี้คือเราขายเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคน ก็สำหรับปลา5ดาวนี่มันจะต้องจำเป็นซื้อตาข่ายตัวนี้นะ สีชมพูตัวนี้เป็นตาข่ายสำหรับจับปลาทะเลน้ำลึกนะปลาระดับ5ดาวแต่ตัวนี้เนี่ยมันเงื่อนไขมันเนี่ยมันมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับถ้ามันไม่มีการขายอ่ะ ไม่มีการสุ่มด้วยนะครับทุกคนถ้าใครเล่นเกมนี้รู้อยู่แล้ว มันจะ เขาเรียกอะไรนะบล็อกมาใหม่ๆเนี่ยมันก็ เหมือนสุ่มว่ามันจะขายไหมอะไรเงี้ย ถ้าโชคดีก็จะเจอนะครับก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าซื้อไอ้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะ ผมเนี่ยซื้อไปได้แค่อันเดียวเลยนะ อันเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็ซื้อพวกตาข่ายระดับ 4 ระดับ 3 อะไรมาแทนเอานะครับ มันก็เลยสามารถไปจับปลาได้เยอะขึ้นนะครับเนาะ ในภารกิจในวันนี้ก็หมดแล้วนะครับทุกคนนะ เอาละครับก่อนจากกันไปเนี่ยผมมีข่าวที่จะมาบอกนะครับทุกคนว่าผมเนี่ยจะทำการแจกปลาระดับ 5 ดาวเนี่ย ทุกๆวันศุกร์นะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทุกคน แต่อย่างน้อยๆเนี่ยปลาที่ผมจะแจกเนี่ยในแต่ละคลิปนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย20 ตัวขึ้นไปแน่นอนนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องบวกเป็นเพื่อนนะครับทุกคน ก็ผมเปิด map สุ่ม map มาปุ๊บ ผมเจอใครที่ต่ำกว่า 1M นะครับหรือ 1 ล้าน ผมก็จะแจกปลา 5 ดาวถึง 2 ตัวนะครับทุกคนจะแจกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเนาะ หลังจากเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ผมจะทำคลิปใหม่ๆอีกไหมอันนี้เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะว่าจะทำการแจกปลาอย่างนี้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้คือผมยังแจกถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะถ้าใครเห็นคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาขอได้นะครับทุกคนผมจะทำการแจกอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าเงื่อนไขผมเนี่ย จะค่อนข้างที่จะ มีเงื่อนไขเนาะแต่ถ้าใครขอมาอยากได้จริงๆอะไรเงี้ยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะถ้าใครเห็นนะ ผมก็ จะบวกเป็นเพื่อนก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ ถ้าบวกกลับปุ๊บผมก็จะทำการแจกเลยเนาะก็ถ้าใครอยากรู้ว่าผมชื่ออะไรนะครับทุกคนชื่อนี้เลยนะ ก็ไป search ไว้บวกเป็นเพื่อนได้นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะเอาชื่อแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะทำการมาบวกเป็นเพื่อนเนาะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากได้ปลาอะไรอย่างนี้นะเอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในศุกร์หน้านะครับ